ใช้ทำเป็นรั้วเพื่อเพิ่มความสวยงามประดับสวน สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่รับชมพี่จ่าอยู่นะครับวันนี้พี่จ่าจะมา ขัดไม้ปีกไม้สักนะครับ ปีกไม้สักเก่าๆที่พี่จ่าเคย เอามา สะสมไว้เพื่อจะเผาถ่านนะครับ ทีนี้มันเป็นไม้ที่แบบแห้งแล้วนะครับ เป็นปีกไม้ที่ติดแก่นด้วย ติดกระพี้ด้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้เวลาเราขัดมามันจะสวยงามเลยนะครับ อันนี้เป็นไม้ ที่สภาพไม่สวยนะครับ เห็นไหม สภาพเดิม อันนี้คือพี่จ่า ขัดแล้วแล้วก็ลงแว็กแล้วนะครับ ลงสแลกใสนะครับ มันจะขึ้นเงาสวยมากเลยนะครับ เนี่ย เอาไปทำรั้วทำอะไรได้ เมื่อวานพี่จ่าไป หาจ้อคนกรุงเทพมานะครับ ก็เลย ยกไม้ คันรถหนึ่งให้ไปแบบนี้นะครับ แบบนี้ให้ไปขัดเอาเองพอพี่จ่าก็บังเอิญมาเมื่อคืนดึกนะครับ มาถึงมืดรถ ก็มากลางคืน ก็เลยขนได้แค่บางส่วนนะครับ ไม่ได้เยอะอะไร แต่ว่าก็บอกถ้าไม่พอก็ค่อยมาว่ามาเอาอีกทีนึงก็ได้ประมาณนี้นะครับ นี่พี่จ๋าจะขัดให้ดูนะครับ ใช้ใบกระดาษทรายเบอร์100นะครับ ใบตัวนี้กับลูกหมูนะครับ เห็นไหมเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ดูกันใกล้ๆนี่ พอเราขัดมันจะสวยเลยนะครับ ขาวเลย ก็จะเห็นแก่นด้วยนะครับ นะครับเห็นไหม สามารถเพิ่มราคาเพิ่มคุณค่าของมันได้อีกอูแบบ คนละเรื่องเลยครับเห็นไหมนี่ เนี่ยใครสนใจปีกไม้สักแบบนี้ขัดแบบนี้นะครับติดต่อพี่จ๋าได้พี่จ๋ามีเยอะนะครับปีกไม้สัก ที่ไม้ที่ยังไม่ผ่าอีกที่โรงเลื่อยที่กาฬสินธุ์นะครับที่สมเด็จยังไม่ได้ผ่า อีกเยอะแต่บางทีไม้พี่จ๋าก็หายนะครับหายเยอะเลยไปแอบเห็นชาวบ้านขนเหมือนกัน ไม่เป็นไรแต่ว่าตอนนี้พี่จ๋าจะเริ่มเพิ่มมูลค่ามันตอนนี้คือจะเอามาประดับสวนนะครับประดับสวน ตามตัดเล็กๆสั้นๆนะครับตัดสั้นๆแล้วก็ทำเป็นรั้ว ตามสวนดอกไม้ที่พี่จ๋ากำลังปลูกอยู่นะครับที่สเลเตอันนี้คือใช้งานเองนะครับส่วนใครที่ต้องการจะซื้อ นะครับจะสั่งแบบขัดแล้วหรือไม่ขัดแล้วก็มาคุยราคากันนะครับอันนี้ประมาณ 1.20 เมตรนะครับตัวนี้ประมาณ1.20 เมตร มันจะมี2 เมตร 1.50 เมตร 2 เมตร 3 เมตรแล้วแต่ขนาดนะครับพี่จ๋าก็คัดมาอันนี้คัดแบบเมตรกว่ามานะครับเพื่อจะเป็นทำรั้วแนวตั้งแล้วก็จะมาลงสแลกแบบใสแบบนี้นะครับอันนี้ คือฝั่งที่ลงสแลกแล้วนะครับอันนี้ฝุ่นมันเกาะนะครับทิ้งไว้นานฝั่งนี้ที่ยังไม่ได้ลงจะเห็นความแตกต่างเลยนะครับหรือเราต้องการแบบ ไม้พวกนี้ไม่ผุนะครับโดนน้ำโดนฝนมา2 ปีแล้วนะครับยังเหมือนเดิมอยู่เลยนะครับสภาพยังดีๆอยู่เลย ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวมันก็จะแห้งแล้วนะครับแห้งแต่ไม้มันจะกรอบนะครับถ้าเกิดเราหักมันก็จะหักแต่ทีนี้ว่าเราเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นเนี่ยไปทำโต๊ะเก้าอี้ก็ได้นะครับนี่เห็นไหม เป็นไม้สักติดแก่นติดกระพี้นะครับก็มีความสวยงามแบบนี้แนะนำให้ทาชะแลกแบบใสนะครับถ้าแบบขุ่นเนี่ยมันจะสีทำให้สีของไม้ เสียไปนะครับที่จะวันนั้นซื้อมาผิดเดี๋ยวขออนุญาตขัดให้หมดทั้งอันนะครับจะเห็นความแตกต่าง นี่เลยครับเห็นไหมฮะ สวย สวยมากครับสวยมากถ้ายิ่งทาสแลกเคลือบมันเข้าไปเนี่ยโอ้โหแจ๋วเลยนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่พี่จ่าจะเอา วัตถุที่มีอยู่นะครับเอามาประยุกต์ใช้ทำเป็นรั้วเพื่อเพิ่มความสวยงามประดับสวนนะครับพี่น้องสนใจก็ใครอยากไปดูตัวอย่างก็ไปดูที่ร้าน ตำนานสุรินทร์ของ บัวขาวแล้วก็อ้อไพรัตน์นะครับคนกรุงเทพนะครับเขากำลังจะทำแบบนี้เขาจะทำเป็นรั้วเห็นบอกว่าจะเอาครอบเสาหน้าร้านให้ดูเลยเพื่อเป็น อะไรอ่ะ จะนึกไว้ว่าอย่างน้อยๆพี่จาก็ได้ ส่งเสริมนะครับให้น้องๆเขาได้ทำมาหากินให้เจริญรุ่งเรืองในกิจการนะเป็นไม้มงคลด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ใครสนใจอยากจะได้ไม้สักแบบนี้นะครับสั่งพี่จ่าเข้ามาได้นะครับเอาแบบขัดหรือไม่ขัดก็ค่อยว่ากันเอาแบบทาสีหรือไม่ ทาสี แบบนี้ ก็ ติดต่อเข้ามาได้นะนี่ครับ เห็นไหมไม้ก็ค่อนข้างหนานะครับบางตัวก็พี่จ่าก็จะเลือกตัวนั้นหนาประมาณนี้ไว้นะครับไม่ให้บางจนเกินไปไม่ให้มันหักง่ายนะครับนี่ ทามาแล้วเป็นแบบนี้นะครับท่านจะไปประดับ บ้านประดับสวนประดับรั้วได้หมดนะครับ มีเยอะไม่ต้องห่วงนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมตอนนี้จะลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ